การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย
ตามที่รัฐบาล กำหนดจัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่
เนื่องในโอกาสมหามงคล
และรักของเราก็ใหญ่สุดเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
เฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 งาน Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อในวันศุกร์ที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 คณะทำงานด้านการจราจรของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ขอแจ้งข้อมูลเรื่องพื้นที่ของการจัดรูปขบวนจักรยาน เส้นทางขบวนจักรยาน ถนนที่ปิดการจราจร เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทาง โดยมีรายละเอียดดังนี้ การจัดรูปขบวนจักรยาน จะแบ่งเป็น 3 พื้นที่ ดังนี้ พื้นที่ที่
การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาในทุกคราว
1 พื้นที่ถนนศรีอยุธยา พื้นที่ที่
การเดินทางเปิดเราให้
2 พื้นที่ถนนราชดำเนิน
มุมมองขึ้นมาอีกมากมาย
สนามหลวง และถนนสามเสน
เพราะรักในทางกว้างไกลเพราะรักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยาน
พื้นที่ที่ 3 พื้นที่ถนนนครสวรรค์
ไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
ถนนหลานหลวง และภายในสนามม้านางเลิ้ง
We all come together to share
เส้นทางของ ขบวนจักรยาน
and to ride like those birds who fly against the wind
จะเริ่มต้นที่ พระลานพระราชวังดุสิต
and the storm in the sky.
ถนนศรีอยุธยา แยกมักกะสัน เลี้ยวขวาถนนราชปารภ แยกราชประสงค์ เลี้ยวขวาถนนพระรามหนึ่ง แยกปทุมวัน เลี้ยวซ้ายถนนพญาไท แล้วเลี้ยวเข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แยกสามย่าน เลี้ยวซ้ายพระรามสี่ แยกศาลาแดง ทั้งนี้ ขบวนประชาชนบางส่วน ใช้เส้นทางเบี่ยงอ้อม แล้ววนกลับมาตามขบวน โดยเริ่มตั้งแต่ แยกราชประสงค์ ถนนเพลินจิต แยกเพลินจิต เลี้ยวถนนวิทยุ แยกวิทยุ ถนนสาทรใต้ ข้ามสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสิน กลับรถแยกตากสิน ถนนกรุงธนบุรี ถนนสาทรเหนือ แยกวิทยุ เลี้ยวซ้ายถนนพระรามสี่ แยกศาลาแดง เข้าสู่เส้นทางหลักตามเสด็จพระราชดำเนิน ถนนสีลม แยกบางรัก เลี้ยวขวาถนนเจริญกรุง ถนนเยาวราช แยกวัดตึก เลี้ยวซ้ายถนนจักรวรรดิ ถนนประชาธิปก ข้ามสะพานพระปกเกล้า ถนนประชาธิปก แยกบ้านแขก วงเวียนใหญ่ ถนนประชาธิปก เลี้ยวซ้ายถนนอรุณอมรินทร์ แยกวังเดิม เข้ากองทัพเรือพระราชวังเดิม แยกศิริราช แยกอรุณอมรินทร์ ตรงขึ้นสะพานพระราม 8 เลี้ยวซ้ายถนนราชดำเนินนอก เข้าสู่จุดสิ้นสุดที่พระลานพระราชวังดุสิต โดยประชาชนสามารถเลือกจุดสิ้นสุดเส้นทางจักรยานที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้ โดยเลี้ยวขวาแยกอรุณอมรินทร์ขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า โดยใช้วิธีการจูงขึ้น เนื่องจากสะพานมีความลาดชัน ทั้งนี้ได้ขอความร่วมมือจากประชาชน ไม่นำเป้ กระเป๋าสะพายต่างๆ เข้ามาในบริเวณสถานที่จัดกิจกรรมและเส้นทางจักรยาน สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนโดยทั่วไป โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางขบวนจักรยาน และถนนที่เชื่อมต่อจากเส้นทางดังกล่าว ในวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ไม่อนุญาตให้ตัดผ่านเส้นทางขบวนจักรยาน ส่วนผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น สามารถเข้าออกได้ตามปกติ โดยจะมีจุดกลับรถสุดท้าย
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์
ก่อนที่จะถึงเส้นทางปั่นจักรยาน ผู้ใช้รถใช้ถนน
คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย
สามารถหลีกเลี่ยงการจราจร โดยใช้เส้นทางต่างๆได้แก่
เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่
ถนนราชวิถี
และรักของเราก็ใหญ่สุดใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ถนนคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ถนนสิรินธร สะพานกรุงธน ถนนจรัญสนิทวงศ์ ถนนราชพฤกษ์ ถนนรัชดาภิเษก ถนนพระรามสาม ถนนประดิษฐ์มนูธรรม ถนนศรีนครินทร์ ถนนวิภาวดีรังสิต ถนนพหลโยธิน
ไกลไม่สำคัญ
แล้วใช้ถนนดินแดง
มันอยู่ที่หัวใจ
ถนนพระรามเก้า สะพานพระรามเจ็ด สะพานพระรามห้า สะพานพระรามสาม สะพานกรุงเทพ ถนนแจ้งวัฒนะ ถนนงามวงวาน
การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาในทุกครา
ถนนนครอินทร์ ถนนเพชรบุรี ถนนลาดพร้าว
การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย
ซึ่งในวันดังกล่าว ประชาชนสามารถใช้ทางด่วนได้ตามปกติ
เพราะรักในทางกว้างไกล
โดยสามารถใช้บริการได้ฟรี
เพราะรักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
จำนวน 11 ด่าน ในวันศุกร์ที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ตั้งแต่เวลา
You and I, we all come together to share
9 นาฬิกา ถึง 23 นาฬิ
and to ride like those birds who fly against the wind
กา แต่จะมีการควบคุมทางลงทั้งสิ้น 6 จุด
and the storm in the
ช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา สำหรับการเดินทางไปสนามบินดอนเมือง สามารถเดินทางได้ ดังนี้ ใช้ถนนวิภาวดีรังสิตพื้นราบ ใช้ทางยกระดับดอนเมืองโทเว ใช้ทางพิเศษศรีรัตน์ ส่วนการเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิ สามารถเดินทางได้ ดังนี้ ใช้ทางพิเศษศรีรัตน์ หรือทางพิเศษฉลองรัช ใช้ถนนพระราม 9มอเตอร์เวย์ ถนนบางนาตราด สำหรับผู้ที่ใช้บริการรถโดยสารประจำทางขสมก.องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ได้วางแผนการขึ้นต่อรถ และปรับเปลี่ยนเส้นทางการเดินรถประจำทางขสมก.ในเส้นทางที่ปิดการจราจรไว้เรียบร้อยแล้ว โดยให้บริการรถโดยสารธรรมดาฟรีทุกเส้นทางตลอดทั้งวัน ในวันศุกร์ที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 สำหรับประชาชนที่นำรถจักรยานทั้งแบบพับได้และพับไม่ได้มาด้วย สามารถใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ฟรี ส่วนรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นั้น ฟรีเฉพาะผู้นำรถจักรยานแบบพับได้ มาใช้บริการเท่านั้น การใช้บริการรถไฟ การทางรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ปรับเปลี่ยนตารางการเดินรถ ที่ตัดผ่านทางรถไฟข้ามแยกเสาวนีและแยกนิคมมักกะสัน โดยจะไม่มีขบวนผ่านช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา และกำหนดสถานีขึ้นลงไว้นอกพื้นที่การจัดกิจกรรม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยขสมก.สนับสนุนรถเพื่อขนถ่ายประชาชนไปยังสถานีที่กำหนด ทั้งนี้ กองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้ให้ช่องทางติดตาม สอบถามข้อมูลการจราจร ทางเว็บไซต์ www.bikefordad2015.com เว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ www.royalthaipolice.go.th เว็บไซต์ของกองสารนิเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ www.saranithet.police.go.th เว็บไซต์ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล www.metro.police.go.th กองบังคับการตำรวจจราจร โทร 1197 กองบังคับการตำรวจทางหลวง โทร 1193 กองบังคับการปราบปราม โทร 1195 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว โทร 1155 คลื่นวิทยุความถี่ FM สวพ 91 FM 99.5 และจสร้อย รวมถึงได้จัดทำแผ่นพับประชาสัมพันธ์ มอบหมายให้หน่วยงานของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ลงพื้นที่แจกจ่ายให้แก่ประชาชน เพื่อรับทราบข้อมูลให้มากที่สุด